สวัสดีค่ะทุกๆคน สบายดีกันทุกคนนะคะ บ่ได้เจอกันหลายมื้อ ยายาบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลย คิดฮอดอยู่เด้อค่ะ มื้อนี้ยายามีต้มมาม่าค่ะ มีต้มมาม่ามาสู่กิน อยากซดมาม่าแซ่บๆ ฮ้อนๆ มาเด้อค่ะ มากินต้มมาม่านำกันค่ะ มาค่ะ มากินต้มมาม่าแซ่บๆ นำกันค่ะ คือมาคีบยาก ยายาต้มใส่หมูสามชั้น ไข่ แล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะ นี่แคบหมู มาพอให้ได้กรอบๆ ผักต้มใส่ก็มีกวางตุ้ง กะหล่ำ แล้วก็ถั่วแขกหวานค่ะ ถั่วลันเตาหวาน บ่แม่นถั่วแขก คีบยาก ไข่อะ นะคะ อากาศเย็นๆ ซดต้มมาม่าฮ้อนๆ เนาะค่ะ แซ่บ ดูดแฮงเลยเนาะ ว้าย หมูมีกระดูกอ่อน เส้นเบิด ยังแต่หมู ยายาก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิป เข้ามาเบิ่งแล้วยายาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายาแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายานะคะ สำหรับคลิปนี้ยายาก็ขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ